สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ENVIROMENT ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็มีสาระดีๆ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะคะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปรับชมกันเลยค่ะ
ลดโลกร้อน ลดการใช้ถุงพลาสติก ในแต่ละปีทั่วโลกใช้ถุงพลาสติกถึง 100,000 ล้านใบ แต่ถุงพลาสติกที่ถูกนำมารีไซเคิลมีไม่ถึง1% เนื่องจากต้นทุนการผลิตใหม่ถูกกว่า ปัจจุบันมีการทิ้งขยะถุงพลาสติกลงทะเลแล้วประมาณ 3 ล้านกิโลกรัม และยังคงมีการทิ้งอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากยังไม่มีมาตรการควบคุมการใช้ถุงพลาสติก และการทิ้งถุงพลาสติกที่เข้มงวดและกว้างขวาง ทุกวันนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักปรากฏการณ์ที่เรียกว่าภาวะโลกร้อน การใช้ถุงพลาสติกกับภาวะโลกร้อน ถุงพลาสติกที่เราใช้ใส่สินค้าและอาหาร ผลิตจากน้ำมันดิบและยังใช้เชื้อเพลิงในการผลิตอีกด้วย ซึ่งพลังงานที่ใช้ผลิตถุงพลาสติก 9 ใบ สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำมันให้รถวิ่งได้ไกลถึง 1 กิโลเมตร เนื่องจากถุงพลาสติกสามารถทำได้อย่างรวดเร็วในปริมาณมาก ด้วยต้นทุนที่ต่ำ ที่สำคัญที่สุดคือมีอายุการใช้งานสั้น ส่วนใหญ่เป็นการใช้งานเพียงครั้งเดียว ดังนั้นขยะถุงพลาสติกจึงเป็นภาระอย่างยิ่งในการจัดเก็บ ขนส่ง และกำจัด ขยะถุงพลาสติกเมื่อผุพังก็กลายเป็นขยะชิ้นเล็กๆ ซึ่งสามารถแทรกในชั้นดินและปนเปื้อนในน้ำได้ ผลก็คือชิ้นส่วนเล็กๆของพลาสติกเข้าไปสู่ห่วงโซ่อาหาร ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้น ประโยชน์เพียงเล็กน้อยในช่วงเวลาอันสั้นๆของถุงพลาสติก ได้ทำให้เกิดโทษต่อสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง กว้างขวาง และยาวนาน ในแต่ละสัปดาห์ คนไทยนำถุงพลาสติกกลับบ้านกว่า 100 ล้านถุง หรือมากกว่า 5,000 ล้านถุงต่อปี โดยการผลิตและใช้งานยังคงมีปริมาณมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะทบทวนเรื่องใกล้ตัวนี้ ลดการใช้ถุงพลาสติกแล้วได้อะไร ลดการเสื่อมโทรมของดิน ลดการเสื่อมคุณภาพของน้ำ ลดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตทั้งในน้ำและบนบก ลดการเกิดก๊าซเรือนกระจก ซึ่งทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ลดการเกิดสารปนเปื้อนของสารก่อมะเร็งในห่วงโซ่อาหาร ลดการอุดตันในทางระบายน้ำ ส่งผลให้ลดปัญหาน้ำท่วม ลดแหล่งเพาะพันธุ์การแพร่กระจายของพาหะนำโรคและการแพร่ระบาดของโรค ลดการใช้น้ำมันดิบที่ใช้ไปโดยไม่จำเป็นจากการผลิตถุงพลาสติก แล้วเราจะลดการใช้ถุงพลาสติกได้อย่างไร นำถุงผ้าหรือภาชนะไปใส่ของแทน ฝึกพูดว่าไม่เอาถุงกับคนขายของให้เป็นนิสัย ใช้ถุงพลาสติกแบบย่อยสลายได้ ใช้งานถุงพลาสติกซ้ำจนหมดสภาพการใช้งาน ถุงพลาสติกมีโทษมากกว่าที่ทุกคนคิด ดังนั้นเรามาร่วมกันลดโลกร้อนลดการใช้ถุงพลาสติกกันเถอะค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาสาระความรู้ดีๆที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามพวกเราด้วยค่ะ แล้วส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมอีกก็อย่าลืมติดตามเราได้ใน ENVIROMENT ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ